ความคุ้มค่า ในที่นี้ก็หมายถึงว่า ใช้ชีวิตให้คุ้มค่า ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ ใช้ชีวิตที่คุ้มค่าก็คือการใช้ชีวิตที่ก่อให้เกิดประโยชน์ แก่ตน และแก่ผู้อื่น อันหมายถึงแก่เพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ตลอดไปถึงแก่สัตว์โลกทั้งปวง เรามีเวลาชีวิตอยู่เท่าไหร่ เรามีความสามารถแห่งชีวิตของเราเท่าไหร่ ใช้ความเพียรใช้ความพยายาม ใช้ความบากบั่นใช้ความมุ่งมั่น ทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์สมมติว่าเรามีชีวิตอยู่ได้สักห้าสิบปี ในห้าสิบปีนี้ช่วงไหนที่เราทำประโยชน์ได้ ก็ทำให้เต็มที่ ไม่ใช่รอปีที่ห้าสิบเอ็ดแล้วค่อยทำ ทำเต็มที่เท่าที่ทำได้ อย่างนี้พระพุทธเจ้าทรงแนะนำไว้ว่าตั้งตนชีวิตตั้งตนไว้ในความไม่ประมาท ไม่ประมาทในวัยไม่ประมาทในชีวิต ไม่ประมาทในอารมณ์ที่มันผ่านเข้ามา มุ่งมั่นทำความดี สร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์ เรื่องความไม่ประมาทนี่สำคัญมาก ถ้าเราไม่ประมาทเราสามารถทำประโยชน์ได้ทุกเรื่องที่เราประสงค์ ทุกเรื่องที่เรามุ่งหมาย ทุก ทุกเรื่องที่เราตั้งใจ ทำชีวิตให้เป็นประโยชน์ เป็นมุ่งพัฒนาชีวิตของตัวเอง เพื่อเป็นต้นแบบของคนอื่นก็ได้ แม้แต่คนที่เขา มีความไม่สมบูรณ์ทางร่างกาย แต่เขาทำตัวอย่างให้แก่สังคมได้ด้วยความไม่ย่อท้อ มือเท้าไม่มีเขาก็ยังสามารถที่จะแสดงความสามารถเป็นตัวอย่างว่าความบากบั่นเขามีอยู่ มุ่งมั่นทำอยู่ ตามองไม่เห็นฝึกฝนจนสามารถซ่อมบำรุงเครื่องคอมพิวเตอร์ได้ เขาพัฒนาตัวเอง นี่เรียกว่าใช้ชีวิตให้คุ้มค่า ไม่ใช้ชีวิตให้ สร้างความลำบากแก่ผู้อื่น ไม่ใช้ชีวิตไปเพื่อ ทำลายโลก ทำลายเพื่อนร่วมโลก ทำลายสัตว์โลก แต่ทำให้ เพื่อนร่วมโลก ชาวโลก สัตว์โลก ได้พึ่งพาอาศัยได้ ในแง่ในมุมมองที่ตนเอง สามารถทำได้ เพราะฉะนั้นขอเชิญชวนทุกท่าน ทำเถอะดีแน่นอน อย่างน้อยๆก็ ทำให้ชาวโลก มองเห็นว่าเออเราเป็นต้นแบบที่ดีได้ แล้วเขาเอาอย่างปฏิบัติตาม สร้างสรรค์ประโยชน์ด้วยกัน ทำชีวิตให้มีคุณค่าได้ โลกจะชื่นชมไปอีกนาน